สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่กระหึ่มลีกเซอร์เบียชูเสื้อแล้วครับโอลชอนนะครับลัดฟ้าค้าแข้งต่างแดนเตรียมลุยลีกรองของเซอร์เบียโอลชอนนะครับกองหน้าลูกครึ่งไทยไลบีเรียได้เดินทางไปยังประเทศเซอร์เบียเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอสโมสรใหม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการกองหน้าลูกครึ่งไทยไลบีเรียครับได้ออกเดินทางไปค้าแข้งต่างแดนแล้วครับหลังได้รับวีซ่าในการทำงานโปร ยี่สิบสี่ เอเจนซี่นะครับซึ่งเป็นเอเย่นของโอลชอนเอเทมบ้าออกมายืนยันนะครับว่ากองหน้าทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีได้เดินทางไปยังประเทศเซอร์เบียเรียบร้อยแล้วเตรียมที่จะลุยค้าแข้งต่างแดนหลังได้รับวีซ่าในการทำงานซึ่งช่วงก่อนหน้านี้ได้มีการฝึกซ้อมเป็นพิเศษกับเทรนเนอร์ส่วนตัวด้วยนะฮะโดยทางด้านโอลชอนเอเทมปากองหน้าในวัย สิบเก้า ปีเป็นลูกครึ่งไทยไลบีเรียเดินทางมาค้าแข่งกับสโมสรเมตาลัสโกรจิตมิลานโนวัสเป็นสโมสรในลีกเฟิร์สเซอร์เบียเป็นลีกรองของประเทศเซอร์เบียครับโดยสำหรับโอรชอนเอเทมปาได้เดินทางด้วยเครื่องบิน โอ เอส ศูนย์ศูนย์สองหก และจะถึงในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ก่อนที่จะเซ็นสัญญาและชูเสื้ออย่างเป็นทางการกับสโมสรใหม่ในลีกเซอร์เบียนะครับ งานเข้าทีมชาติไทยจับแบ่งสายเจอสองทีมยักษ์ใหญ่ระดับโลกชบาแก้วจับเจอแคเมรูนโปรตุเกสเพย์ออฟลุ้นไปฟุตบอลโลกหญิงวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าจัดพิธีการจับสลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอลหญิงโดยผลการจับสลากมีดังนี้นะครับไทยชนแคเมรูนโปรตุเกสเซเนกัลพบเฮติและผู้ชนะไปชิงตั๋วกับชิลีไต้หวันพบปารากวัยปาปัวนิวกินีพบปานามาผู้ชนะจะผ่านเข้ารอบไปเจอกันเพื่อชิงตั๋วไปฟุตบอลโลกผลการจับสลากฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม รอบเพย์ออฟนะครับอินเตอร์โซนสาย เอ รอบแรกทีมชาติไทยอันดับโลก สี่สิบเอ็ด ของโลกพบกับทีมชาติแคเมรูนอันดับโลก ห้าสิบเอ็ด ของโลกจะแข่งขันกันวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับปี สองพันยี่สิบสาม ที่สนามไวกาโตสเตเดียมแฮมิลตันประเทศนิวซีแลนด์นะครับส่วนสาย เอ รอบสองนะครับผู้ชนะระหว่างไทยกับแคเมรูนจะไปพบกับทีมชาติโปรตุเกสอันดับ ยี่สิบสาม ของโลกจะแข่งขันกันวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่สนามไวกาโตสเตเดียมแฮมิลตันนิวซีแลนด์นะครับสาวไทยของเรานะครับจะต้องผ่านแคเมรูนให้ได้ไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปเจอกับโปรตุเกสในรอบต่อไปเพื่อที่จะได้ไปฟุตบอลโลกหญิงนะฮะสู้ๆนะครับ งานเข้าช้างศึกอีกแล้วหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกอาจไม่ส่งลุย เอ เอฟ เอฟ คัพทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับภายใต้การนำทัพของมาโน่ โพลกิ้งมีภารกิจสำคัญป้องกันแชมป์ เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สิบหก มกราคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะใช้การแข่งขันระบบเหย้าเยือนนะครับ โดยทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม เอ ร่วมสายกับอินโดนีเซียของซินแตยัง กัมพูชาของเคซุเกะฮอนดะ ฟิลิปปินส์และผู้ชนะระหว่างบรูไนและติมอร์เลสเต ส่วนเวียดนามนะครับคู่ปรับสำคัญก็อยู่กลุ่ม บี นะครับร่วมสายกับมาเลเซียของกุนซือคิมพันกอน สิงคโปร์เมียนมาและสปปลาวของไมเคิลไวส์ล่าสุดนะครับงานเข้าทีมทัพช้างศึกทีมชาติไทยซะแล้วเมื่อสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ที่นำเป็นจ่าฝูงในไทยลีกอยู่ณขณะนี้เปรยว่าอาจจะไม่ส่งนักเตะแกนหลักคนสำคัญร่วมทัพกับทัพช้างศึกในการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ปลายปีนี้ โดยการแข่งขันดังกล่าวไม่ได้อยู่ในช่วงฟีฟ่าเดย์ ซึ่งทางชลบุรีมองว่าได้ส่งผู้เล่นเข้าร่วมทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพ สองพันยี่สิบสอง มาแล้ว ต้องดูในช่วงใกล้ๆอีกครั้งหนึ่ง ถึงผลงานของทีมชลบุรีตอนนั้นยังไม่รู้ว่าทีมจะมีนักเตะได้รับบาดเจ็บเพิ่มอีกหรือไม่ ต้องดูทีมของตัวเองซะก่อนเป็นหลัก ตอนนี้ทีมมีความคาดหวัง ซึ่งฟุตบอลไทยซีเกมช่วงเดือนพฤษภาคมก็เคยที่ไม่ปล่อยนักเตะไปร่วมทีมชาติมาแล้ว ทีนี้นักเตะแกนหลักของชลบุรีที่เข้ามาเป็นกองกำลังสำคัญกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในช่วงที่ผ่านมาก็ประกอบไปด้วยกฤษดากาแมน สุมัญญาปุริสาย ชานรงค์พรหมศรีแก้ว ฉัตรมงคล เลืองธนโรจน์ ไม่เพียงแค่นักเตะจากชลบุรี เอฟ ซี เท่านั้นนะครับทีมชาติไทยจะขาดผู้เล่นคนสำคัญอย่างชนาธิปสงกระสินธ์ดาวรุ่งตัวเก่งจากสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเร่ทีมชั้นนำในศึกเจลีกของญี่ปุ่นรวมถึงสุภโชคสารชาติฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรและชาววัดวีรชาติจากเซโซโอซาก้าอีกด้วยนะครับ อินเดรส อินเนสตาตอบแล้วอนาคตหลังจากนี้ที่ญี่ปุ่น อินเดรส อินเนสตานะครับมิดฟิลด์ระดับโลกของทีมชาติสเปน แข้งจอมทัพวิสเซลโกเบเปิดเผยล่าสุดผ่านสื่ออิตาลีถึงอนาคตของตัวเองหลังจากนี้บนเวทีญี่ปุ่น เอนเดรส อินเนสตาเล่าเปิดใจต้องการที่จะกลับไปยังบาร์เซโลนาในอนาคต โดยเจ้าตัวจะหมดสัญญากับโกเบในปี สองพันยี่สิบสาม ตนจะอยู่ที่ญี่ปุ่นอีกหนึ่งปี และจะรอดูว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ผมต้องการกลับไปยังบาร์เซโลนา แต่ผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมต้องการก็คือการฝึกฝน ตอนนี้ผมเริ่มมีความสุขกับการเป็นผู้เล่น สำหรับเอเลียส อินเนสตานั้นปัจจุบันอายุ สามสิบแปด ปี เป็นนักเตะที่ได้รับรายรับสูงที่สุดในศึกฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่น โดยปัจจุบันเขารับทรัพย์กับเวสเซลโกเบอยู่ที่ สามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ราว หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับ เซเรโซโอซาก้าบุกเวียดนามจับมือฮองอัญญาลายเป็นพันธมิตรลูกหนัง เซเรโซโอซาก้าสโมสรในศึกเจลีกของญี่ปุ่นนะครับ บุกเยือนฮองอัญญาไลทีมในลีกของเวียดนามเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานั้นเซเรโซโอซาก้าทีมอันดับที่สี่ในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นที่มีชวัฒน์วีรชาตินักเตะไทยของเราสังกัดอยู่ณตอนนี้ได้เดินทางมาเยี่ยมชมสโมสรฮองอัญญาไลถึงประเทศเวียดนามโดยสโมสรฮองอัญญาไลนำโดยดวนเงียนดิกท่านประธานสโมสรรวมไปถึงผู้บริหารและโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือชาวไทยของเทียมให้การต้อนรับเป็นอย่างดีพร้อมทั้งได้มีการเยี่ยมชมศูนย์ฝึกฟุตบอลที่ฮองอัญญาไลฟุตบอลอะคาเดมี่รวมทั้งพาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สโมสรตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันพร้อมแลกเปลี่ยนของที่ระลึกของทั้งสองสโมสรนะครับโดยการพบกันในครั้งนี้จะมีการร่วมมือกันของทั้งสองสโมสรไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนโปรแกรมการฝึกนักเตะเยาวชนเรื่องการส่งนักเตะไปฝึกซ้อมการสนับสนุนพัฒนาคุณสมบัติของโค้ชและการจัดการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรของทั้งสองสโมสรอีกด้วยนะฮะโอ้โห ก็ไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะสำหรับฮองอัญญาไล สุพนัทเหมือนตาเปิดเผยความฝันการค้าแข้งต่างแดนอยากลุยหนึ่งทีมระดับโลกตามไอดอลในดวงใจ สุพนัทเหมือนตานะครับกองหน้าดาวโจรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าความใฝ่ฝันของตนก็คือการได้ไปลุยค้าแข้งในลีกของสเปนอย่างบาร์เซโลนาตามไอดอลที่ชื่นชอบมานานมาก ความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม สัปดาห์นี้นะครับเตรียมลงการแข่งขันกันในแมตช์ที่เก้าอย่างไรก็ตามหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มดีมาตลอดในซีซั่นนี้ก็คือสุพนัทเหมือนตากองหน้าในวัย ยี่สิบ ปีที่ยิงไปแล้ว สาม ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ล่าสุดนะครับป้าต่ายกรุณาชิดชอบรองประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ไปทำรายการบุกบ้านเจ้าแบงค์ในชื่อรายการป้าต่ายสายสืบ อี พี สอง ผ่านช่อง YouTube ของทัพปราสาทสายฟ้าพร้อมกับคำถามที่ว่าถ้าเลือกได้อยากเล่นให้กับสโมสรใดในยุโรปเพราะอะไรซึ่งสุพนัทเหมือนตาก็ตอบอยากเล่นให้กับบาร์เซโลนาในศึกลาลีกาสเปนเพราะมีไอดอลก็คือลีโอเนลเมสซี่นั่นเองนะจ๊ะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ